สวัสดีครับเจมาโตกรรมมาแก้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับสิ่งที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับการเติมเงินรับคาตานะนะครับ เติมเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รับคาตานะถาวรวอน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 เดโคเองก็ได้วะนะครับ และตู้สุ่ม แปด ทีที่การันตีเคียวและรถสปอร์ตสุดเท่เฮ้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 นะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งลืมเปิดรายละเอียดกิจกรรมไว้อู้ จี เอ็ม เอ้ยนะครับ กิจกรรมตัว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 ตู้สุ่ม แปด ทีนะครับ ตู้สุ่ม แปด ทีก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ สาม นะครับ มีระยะเวลาให้เล่นประมาณอ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันด้วยกันนะครับ ยี่สิบหกถึงสาม โดยที่ของที่อยู่ข้างในรอบนี้จะแปลกนิดหนึ่งเพราะจะไม่มีชุดนะครับ แต่ว่าจะเป็นคอลเลกชันอย่าง skin รถสุดเท่ นี่เปลี่ยนโมเดลด้วย รถสปอร์ตบูย่านะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ที่ตัวรถก็จะมีเหมือนเป็นแสงวิ่งอยู่ แล้วก็แสงมันแตกออกมาเป็นกระจกสีแบบทองทองนะครับหมุนให้ดู เท่มากนะครับสำหรับรถคันนี้เท่ไหมเท่แหละ ก็เป็นหนึ่งใน skin รถที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับ นอกจากรถอ่าอย่างของ แมคลาเรน นะครับ ที่มีการเปลี่ยน skin อ่าเปลี่ยนโมเดลไปนะครับ รถเก่าๆจะเป็นโมเดลนี้นะครับ พวกรถปกตินะก็จะมีรถคันนี้แหละนะครับ ที่เปลี่ยนโมเดลของ แมคลาเรน อันนี้เปลี่ยนเป็นโมเดลรถแข่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นโมเดลรถแข่งอีกคันหนึ่งนะครับ เท่มาก โมเดลนี้ยังไม่มีตัวไหนใช้นะ มีตัวนี้ใช้ตัวเดียวนะแล้วก็ยังจะมีอันนี้ที่ใช้คล้ายๆกันสี่อันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแยกกับอันนี้ที่เป็นอันแยกนะครับ อยู่ในกิจกรรมนี้นะ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในกิจกรรมนี้ก็เป็นของที่เท่ไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับ skin อาวุธระยะประชิดอย่างเคียวบูย่าโอ้โหเท่ขนาดนี้ดูเอฟเฟกต์ซะก่อนนี่เคียวเก่าเป็นอันนี้ใช่ไหมเคียวใหม่เข้ากับชุดบูย่าเหลือเกินขอหมุนให้ดูหน่อยนี่นี่จะเหมือนแบบกะโหลกเห็นปะลายกะโหลกนี่ถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ ถึงรับให้ดู นี่
I'm the leader of the pack.
เข้ากับชุดมากนะครับเข้ากับชุดมากดูเอฟเฟกต์อลังการอลังการ อลังการอลังการ นี่ ปิดก็ได้นะครับใครที่ไม่อยากถือนับบี้ก็ปิดไปก็จะไม่เห็นใครอยากถือนับบี้ก็ใส่ไปนะครับโชว์ไป สำหรับ skin Flameborn เคียว Flameborn นะครับ เท่มากฮึบ ฮึบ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 นะ ราคาหมดตู้เท่าไหร่เดี๋ยวน่าจะมีคนต้องถามใช่ไหม ราคาจะเริ่มต้นที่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  เก้าเพชร ยี่สิบเก้าเพชร หกสิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชร สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร เพราะฉะนั้นหมด หมดตู้นะครับจะไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เพชร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เพชรน้องจะได้ทั้ง skin รถสปอร์ต นะครับ เอาหายหายหายงงง skin รถสปอร์ต คันนี้นะครับแบบถาวรเลย แล้วก็ skin เคียว ตัวนี้ แบบ ถาวร เช่นเดียวกันนะครับนี่ ต่อมานะครับต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อาจจะมีคนพี่อาร์ตผมไม่มีตังค์เติมอ่ะถ้าน้องไม่มีตังค์เติมน้องดูกิจกรรมนี้ก่อนน้องอาจจะมีตังค์ขึ้นมาทันทีนะครับก็คือกิจกรรม เติมสี่เก้าเก้ารับคาตานะถาวรนะครับกิจกรรมเติมสี่เก้าเก้ารับคาตานะถาวรจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะเป็นระยะเวลาสี่วันด้วยกันเท่านั้นใครที่อยากได้คาตานะถาวรแบบการันตีสี่เก้าเก้า ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะสี่เก้าเก้าที่น้องเติมไปเนี่ยเพชรก็ยังอยู่ในตัวน้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็เอาไปสุ่มตู้เมื่อกี้ส่วน ของ ก็ได้ไปฟรีเลยนะครับสำหรับคาตานะใหม่นี้ เป็นคาตานะระดับสีทองด้วยนะซึ่งเป็นคาตานะที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับต้องบอกว่าคาตานะที่เปลี่ยนโมเดลเนี่ยมีแค่สองอันนะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ก็คือตัว คาตานะ ตัว อันนี้คอบราแล้วก็คาตานะนี้โกดิม ทริบิวต์นะครับ สามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยนี่เข้าเหมือนเข้ากันอีกแล้วนะครับทำไมช่วงนี้ของสีทองมันมาเยอะเหลือเกินนะ ส่วนถ้าอยากดูชัดๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นคาตานะที่เปลี่ยนตัวโกร่งดาบนะให้กลายเป็นกะโหลกมังกะโหลกแล้วก็มีไฟเห็นปะไฟจะออกมาเป็นสี่ด้านก็คือบนล่างซ้ายขวาเนี่ย มาด้านนี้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 นะครับ เท่มากๆนะสำหรับตัวนี้ ที่สำคัญคือสี่เก้าเก้าเพชรน้อง เติมเงินสี่เก้าเก้ารับฟรีคาตานะถาวรไม่เอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คาตานะมันจะมีถูกกว่านี้อีกไหมนะ ใช่ไหมนะครับซึ่งปกติแล้วคาตานะที่เติมสี่เก้าเก้าเพชรอันนี้มาเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองต้องบอกว่ามาไม่บ่อยนะครับมาไม่บ่อยช่วงนี้ก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ Booyah Day นะสิ้นเดือนก็จัดกันไปนะครับจนถึงยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้านะครับได้สี่เก้าเก้ารับคาตานะถาวรปกติคาตานะน้องจะเห็นว่าอุ้ยบางอันก็ต้องแบบว่าเติมสุ่มไม่มีการตีบางอันก็การตีแบบหมดตู้หลายอันใช่ไหมหมายถึงว่าแบบหมดตู้ก็จะแพงหน่อยอย่างนี้ใช่ปะอันนี้ไม่ต้องนะครับอันนี้เติมแค่สี่เก้าเก้าเพชรก็ได้ไปเลยนะครับแล้วก็ อ๋อต้องบอกว่าคาตานะตัวนี้ไม่ใช่ของแรนะครับในอนาคตก็จะมีการนำกลับมานะครับแต่ว่าเวลาที่นำกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้นำกลับมาในกิจกรรมเติมเงินแล้วรับฟรีแล้วนะครับอาจจะนำกลับมาในกิจกรรมที่เป็นการ เขาเรียกว่านะ ต้องเล่นกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือว่าเป็นการซื้อก็ตามนะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเติมเงินแล้วรับฟรีน้องก็เติมไปเถอะแล้วก็รับไปเถอะนะครับ วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าเท่านั้น แล้วก็ชอบมีคนถามว่าคาตานะไหนที่เป็นของแรบ้างนะครับก็จะบอกว่าอันนี้นะครับบอกไม่ได้นะครับ อันที่แรนะครับก็อันนี้นะครับแรนะครับอันนี้ครับแรนะครับ อันนี้นะครับแรนะครับ นี่เป็นแบบเดียวกันนะครับที่มีสองแบบ หมดแล้วนะครับคาตานะแรก็จะมีแค่นี้นะครับก็คือหนึ่งอัน เออเอออันนี้อันนี้ก็บอกไม่ได้ครับมีอันนี้หนึ่งอันนะครับที่แรชัวร์ๆนะครับ อันที่สองคือ อันนี้นะครับ อันที่สามคืออันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งคือไหนวะ หรือมีสามอันเหรอ สามอันเหรอ นะสามอันนี้แหละชัวร์ๆนะครับแล้วก็อันที่บอกไม่ได้คืออันนี้นะครับของ ดี แท็ก แล้วก็ตัว ตัว ตัวนี้ของ เอสโคล่า นะครับที่บอกไม่ได้ตัวอื่นจะไม่แหลครับก็จะมีสามอันที่แหลใช่ไหมนะขอดูให้ชัดเจนอีกรอบหนึ่งสอง คือเอาง่ายๆคือคาตานะที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงครับน้อง สามเออน่าจะมีแค่สามอันครับในสิทธิ์ขั้นสูงจำไม่ผิด ตามนั้นนะครับก็ สี่เก้าเก้าแล้วก็เคียวนะครับไม่เกินหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเพชร ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะครับขอให้เติมสี่เก้าเก้าแล้วก็เหลือๆนะครับสุ่มสักเก้าเพชรก็พอแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบาย เมาส์หาย เมาส์หาย เมาส์หายเจอแล้ว